ก็สนุกแต่ว่ามันแรปไม่หยุดมันคิดแต่ว่ามันจะบุกทั้งวันมันคิดแต่ว่าจะไปสุดแม่งโคตรรำคาญเสียงแม่งกังวานซาตานอยากให้ปากของมันหุบรับเลนติดไฟมันอะไรพ่อมึงลิ้นกูถ้าสั้นกว่านี้จะเรียกกุดมันแรปตลอดเวลาพอผมจะนอนมันก็จะเข้ามาปลุกอะหมอ เฮ้ย หยุดเพราะมันไม่มีจริงเฮ้ยเฮ้ย หมอมันอยู่ในตัวของผมจริงๆเฮ้ยหยุดเพราะมัน
สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเล่นเปียโนง่ายๆ เพลงจิตแพทย์ของคุณตั้ง Bad Voice นะครับผม เพลงนี้จริงๆมันจะเป็นเพลงแรปฮิปฮอปนะ มีเพียงแค่คอร์ดเดียวนั่นคือคอร์ด G minor แต่ว่าวิธีการเล่นของเราเนี่ย เราจะต้องเดินลายเบสไปด้วยนะครับ ลายเบสที่มือซ้ายของเรา เราจะต้องเล่นเป็น rhythm นิดนึงนะครับ แต่ว่าคอร์ดมือขวาเราจะเล่นแค่คอร์ดเดียวนั่นแหละ เราจะเล่นเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเค มือขวานะครับ ก็จะกดที่ 3 ตัวนี้ นะครับผม จำแค่นี้ก่อน ส่วนมือซ้ายนะครับ เราจะเล่นเป็น pattern แบบนี้ วน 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 โอเคนะครับผม หลักๆก็จะมีแค่ตึง เท่านี้เอง แล้ววนไปเรื่อยๆนะครับผม เมื่อไหร่ก็ตามที่มือซ้ายกดโน้ตนี้หรือว่าโน้ตนี้ มือขวาจะต้องเล่น ด้วยนะครับ 3 ตัวของเรา มาลองดู ช้าๆนะครับ ขวาด้วย ขวาด้วย ขวาอีก จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกับเพลงจริงดูครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่แผนกจิตเวชใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีนัดไว้หรือเปล่าคะ
มีครับ ชื่อตั้งตะวันวาดครับ
อ๋อ คุณตั้งตะวันวาด เดี๋ยวเข้าไปได้เลยค่ะ คุณหมอรออยู่
สวัสดีครับหมออือฮึสวัสดีครับ ไหนลองเล่ามา คือว่าเรื่องนี้มันเป็นความลับอะหมอ พูดได้หมดไม่ต้องกลัวหมอไม่จัดอ๋อถ้าคุณไม่พูดออกมาให้หมดความเครียดมันจะมาทับโอเคปีที่แล้วผมฟิตพลังงานมีเต็มร้อยผมทำอาชีพถ่ายหนังอย่างเดียวมา8 ปีกว่า passion มันน้อยพอผมไปฟังเพลงแรปผมแดบผม happy และความคิดมันคล้อยผมเลยสร้างตัวตนอีกตัวมาแรปชื่อตั้ง Bad Voice ครับอ๋อเดี๋ยวหมอจด ป๊บนึงสร้างตัวตนอีกตัวมาแรปชื่อตั้ง Bad Voice โอเค
ใช่
ปัญหาคืออะไรครับ
ปัญหาคือผมสร้างมันมาแรปแต่ว่าทีนี้มันแรปไม่หยุดตอนแรกมันก็สนุกผมก็สนุกแต่ว่ามันแรปไม่หยุดมันคิดแต่ว่ามันจะบกทั้งวันมันคิดแต่ว่าจะไปสุดแม่งโคตรรำคาญเสียงแม่งทั้งวานซาตานอยากให้ปากของมันหุบรับเล่นติดไฟมันอะไรพ่อมึงลิ้นกูถ้าสั้นกว่านี้จะเรียกขุดมันแรปตลอดเวลาพอผมจะนอนมันก็จะเข้ามาปลุกอะหมอ
เฮ้ย หยุดเพราะมันไม่มีจริง
เฮ้ยเฮ้ย หมอมันอยู่ในตัวของผมจริงๆ
เฮ้ยหยุดเพราะมันไม่มีจริงตั้ง Bad Voice อะไรของคุณเนี่ยมันไม่มีเพราะงั้นเฮ้ยหยุดเพราะมันไม่มีจริง
เฮ้ย หมอมันอยู่ในตัวของผมมัน
No no หยุดเพราะมันไม่มีจริง ตั้ง Bad Voice อะไรของคุณเนี่ยมันไม่มีจริง
มันมีจริง
มันไม่มีจริงครับ
มันมี
มันไม่มีจริง
มันมีหมอแล้วเวลามันจะมาสิงผมอย่างเงี้ยมันจะมีเสียงตึชแรงๆก่อนทีนึงอะแล้วมันก็จะกวนตีนแบบแตนแตน
คุณเป็นอะไรเนี่ยแต่ตั้ง Bad Voice ช็อกเลยที่หมอมาบอกว่ากูไม่มีจริงกูให้มึงพูดอีกทีว่ามึงหรือกูที่มันเป็นปลิงมึงคิดถึงกูสักนิดมึงยึดมึงเล็ดเพราะกูยอมให้มึงมาพิงกูบอกเลยนะตอนเนี้ยมึงไม่มีกูเท่ากับมึงไม่มีกิน
คุณ
ไอ้สลัดทำมาหาหมอบำบัด มันไส้วะโอ้โหทำมาหาทางกำจัดโอ้ มันไส้วะกูเผลอแล้วแว้งมากัดน้องถ้าตัดกูก็ไม่หลุดกูจะไม่หยุดแม้มึงสะบัดสลัดยังไงก็ไม่หลุดเพราะกูนี่แหละที่เป็นต้นตำรับอยากจะกูเธอเอาทุกมาจุดทำมาเป็นแอะอีออกตัวมึงมันธรรมดาตัวกูนี่แหละที่มันเป็นภาคปฏิบัติก่อนเราจะมาคิดกำจัดกูมึงรับให้ได้เท่ากูก่อนจ้ะคืนร่างกายแป๊บนึงคอแห้งแต่คุณตะกี้มันคืออะไร
เห็นไหมหมอมันมีจริง
ไม่ไม่ไม่เฮ้ย หยุด
เฮ้ย
มันไม่มีอยู่จริง
เฮ้ยเฮ้ย หมอก็เห็นอยู่ว่ามันอยู่เหมือนปลิง
เฮ้ย หยุด
อ้าว
มันไม่มีอยู่จริง
อ๋อ
ตั้ง Bad Voice อะไรเนี่ยกูมีอยู่จริง
โอ้ย
หมอมึงไม่ต้องยุ่งละออกไป
เฮ้ย
ส่วนมึงอะมึงอย่าให้กูเงียบมากใช่ กูไม่เงียบเว้ยก็กูโหดอะกูรู้ว่ามึงแค่อิจฉาที่มึงสร้างกูมาแล้วกูโหดกว่ามึงมาฟัง flow กูดิโคตรจะเป็นกูออกมารัวประมาณอาจารย์หยิบ punchline กูแรงประมาณกระสานในเสียงกูโคตรเท่ประมาณกระชาคริสโตกูยังไหวแถมกูยังมีคลิปตามกูไม่ทันตัวมึงนี่ไกลเล็บแรปได้แค่นี้ที่จะมากำจัดกูมึงควรกลับรูถามจริงมึงใช้อะไรคิดวะเฮ้ยเฮ้ยยังไม่จบมึงไม่อยู่ในจุดที่จะมาสมัครกฎการประสบการณ์ระดับอาจารย์มึงจากขยะมึงอนุบาลชลประทานธนาคารของมึงมันแหลกลาน มึงอยู่ในจุดที่จะจบโดนกลบโดนตบโดยสงบจะตลบกูกบฏกูกบฏร่างกายนี่กูขอส่วนมึงอะโดนปล่อย top form จัดหรือเอางี้ไหม มึงทำให้กูดูหน่อยดิว่ามีอะไรบ้างที่กูทำไม่ได้ในแรป ถ้ามึงทำได้นะกูยอมเงียบให้มึงเลยไป อ๋อไม่รับอ่ะ กลัว มึงฟังและคิดให้ทันนะปากกาน้ำเงินพระจึกมึงเป็นปากกาแดง จะเข้าป่าต้องปักวาดให้หวาดระแวง ขามึงจะทดแทนไม่ได้เพราะขามึงแพง ฝรั่ง
ถามมึงเล่นดนตรีอีสานได้บอกกูบอกกูแคนฮะ กูบอกกูแคนนั่งแล้วให้มึงแซะจนขากูชาเพราะเหน็บแนมฝืนจากทารกเชียร์ทีมลิเวอร์พูลคงเรียกว่าเด็กแดงกูเห็นมึงในกระจกกูต่อยแล้วมือกูเจ็บแทนว่ะ อย่างนี้ได้วะไม่รู้แต่กูรู้มึงทำไม่ได้มึงแรปดุเดือดอะไรกูไม่ได้อย่างมึงหรอกกูเน้นเขียนเนื้อเพลงแบบฟังรอบเดียวไม่เข้าใจฮะงงแต่มึงบอกเองไงว่ามึงจะเงียบถ้ามึงทำไม่ได้ถูกป่ะซุปไก่เสือกัดกินยี่ห้อเดียวคือติดแบรนด์อากาศร้อนๆทั้งวันนั่งติดพัดลมคือติดแฟนมึงลง dungeon ตีบอสคนเดียวเรียกขาดแคลนถ้ามึง broadcast เนื้อเพลงแบบกูไม่ได้ตัวมึงแม่งอ่อนแอมึงอย่ามามั่นใจมากสไตล์มึงได้แค่ตามคานมึงแรปดูเดือดรุนแรงยิงแทงแสดงแต่อำนาจมึงอยากเป็นกูแทบใจจะขาดแต่โทษว่ามึงพลาดตั้ง Bad Voice 0 คะแนนบวก1ตาวันเพราะงั้นมึงเฮ้ยเอ้ยหยุดเพราะมึงไม่ใช่ตัวจริงเฮ้ยเฮ้ย หยุดแรปโหดแค่ไหนก็โดนกูกินว่ะเฮ้ย หยุดเพราะมึงไม่ใช่ตัวจริงแข่งแรปโหดๆเจอกูกากๆยังไงก็โดนกูกินว่ะโอเคกูหยุด มึงนี่แม่งตัวจริงโอ้โหสด กูนี่โคตรจะฟินว่ะเซ็งกูหยุด มึงนี่แม่งตัวจริงมาสิงในร่างของกูมึงอย่ามาซนอย่ามายุกยิกเป็นลิงนะจ๊ะแล้วให้กูทำไง ไม่ขออะไรมากเลยตอนกลางคืนอะ เบาลงนิดนึงเพราะว่าทำงานมาหนักง่วงนะ โอเคครับ